คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย by Lumpsum กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ ตอนนี้นะคะยังอยู่ในช่วงของซีรีส์ใหม่นะคะ แม่สอนลูกรวยค่ะ เป้าหมายนะคะ นอกจากเก๋จะเอาไว้สอนลูกของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย ก็ยังหวังว่าจะเกิดประโยชน์ในวงกว้างนะคะ กับผู้ที่วาระถึงพร้อมที่จะได้เข้ามาฟังพอดแคสต์นี้ด้วยนะคะ ทำความเข้าใจให้ตรงกันนะคะว่าแม้ว่าซีรีส์นี้นะคะจะเป็นซีรีส์แม่สอนลูกรวยนะคะ แต่ว่าอายุนั้นไม่ใช่อุปสรรคค่ะ เพราะว่าตัวเก๋เองนะคะ ก็เพิ่งที่จะมาคิดเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยเมื่อตอนอายุ สี่สิบ บวกๆนะคะ ขอให้ทุกคนลองทำไปสัก สอง ปีค่ะ ชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ เก๋รับรองนะคะ ก็เลยอยากจะชวนทุกคนให้รู้เรื่องนี้เร็วๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีสอนในห้องเรียนเนาะแต่ถึงแม้จะรู้ช้าก็ขอให้รู้แล้วเริ่มเลยนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกัน หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ ห้า คำแนะนำเรื่องเงินที่ควรรู้ก่อนโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นเรื่องที่ตัวเก๋เองเนี่ยตกผลึกมาจากการใช้ชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาทั้งวัยเด็กแล้วก็วัยผู้ใหญ่ จนตอนนี้มาถึงวัยกลางคนนะคะ ซึ่งก็มาคิดแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้เรื่องนี้ก่อนที่จะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็น่าจะดีนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ ให้กับทุกคนได้ฟังบางข้อนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะยังสามารถปรับเปลี่ยนความคิดแล้วก็พฤติกรรมได้นะคะ แต่ว่าบางข้ออาจจะไม่ทันแล้ว ก็ขอให้เลือกเอามาใช้เฉพาะข้อที่ยังเปลี่ยนทันก็แล้วกันเนาะ นอกนั้นนะคะ ก็เอาไว้สอนลูกหลานต่อไปละกัน คำแนะนำข้อแรกนะคะ อย่าทนทำงานที่เกลียดเพียงเพราะเราเรียนมาจงเลือกทำงานที่มีความสุขเท่านั้น ข้อนี้อาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ตรงนะคะ แต่ว่ามาจากการศึกษาแล้วก็เรียนรู้ชีวิตของคนอื่นค่ะ เพราะว่าตัวเก๋เองอาจจะถือว่าโชคดีนะคะ ที่ได้เรียนในสายงานที่ชอบ แล้วก็ได้ทำงานตรงกับที่ตัวเองชอบด้วยนะคะ แต่ว่าเก๋เห็นหลายๆคนค่ะ ที่ต้องทนทำงานเพียงเพราะว่าเราเรียนมาทางด้านนี้นะคะ และไม่มีมุมมองที่กว้างพอที่จะหาอาชีพอื่น หรือว่าอาจจะไม่กล้าพอที่จะทำสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ซึ่งเก๋ดูแล้วชีวิตมันไม่โอเคค่ะ เก๋ก็ไม่อยากให้เด็กๆหรือว่าลูกๆเราเนี่ยเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งเก๋มองว่าเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กที่เขามีความคิด มีความรับผิดชอบนะคะ เขาก็มักจะคิดเยอะค่ะว่าจบมาแล้วเนี่ยต้องหางานทำให้ได้ ต้องไม่รบกวนพ่อแม่แล้วนะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเก๋มองว่ามันอาจจะกลายเป็นกับดักที่ผูกมัดตัวเองนะคะ ตัวเก๋เองเนี่ยเก๋ก็พยายามที่จะบอกลูกสอนลูกนะว่าตอนนี้เนี่ยอยากเรียนอะไรก็ให้เรียนไปเลย โดยที่ยังไม่ต้องคิดค่ะว่ามันจะเอามาทำเป็นอาชีพได้ไหม คือลูกเก๋เนี่ยเขาเรียนดนตรีนะคะ เป็นดนตรีคลาสสิก ซึ่งตอนที่จะเลือกมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็มีความกังวลนะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเรียนสายดนตรีโดยตรงไปเลย โดยเฉพาะดนตรีคลาสสิกเนี่ยคือเขาเล่นวิโอลานะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ mass เหมือนไวโอลินเนาะ เขาก็มีความกังวลค่ะว่าเฮ้ยจบมาแล้วเนี่ยมันจะมีงานทำไหม เก๋ก็พยายามสอนแล้วก็ให้ mindset เขาไปนะคะว่าขอให้เรียนให้สนุกยังไม่ต้องคิดมากค่ะเรื่องของอนาคตให้มีความสุขให้ความสนุกเนี่ยนำทางชีวิตเราไปนะคะแล้วเราจะเจอกับชีวิตที่ดีเองจะบอกว่าต่อให้เรียนจบไปแล้วนะคะเราก็อาจจะไม่ได้อยากทำงานตรงตามที่เรียนมาก็ได้ก็จะบอกลูกว่าไม่เห็นเป็นไรไม่เห็นแปลกเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความรู้นะคะมันหาได้ทั่วไปอยากทำอะไรเนี่ยมันมีความรู้ดีๆความรู้ฟรีๆให้เต็มไปหมดเลยนะคะเราก็แค่หาแล้วก็ลงมือทำนะคะดังนั้นอย่าทำอะไรที่เราไม่มีความสุขค่ะอย่าทนทำงานที่เกลียดเพราะว่าพลังงานในการทำเนี่ยมันจะเป็นพลังงานด้านลบนะคะแล้วก็เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตหรือว่ามีความสุขจากการใช้พลังงานลบนำทางได้เดี๋ยวก็จะขอให้ลูกไม่ต้องกังวลค่ะว่าเรียนแล้วจะไปทำงานอะไรแต่ให้ถามตัวเองนะคะว่าชอบไหมสนุกไหมให้ถามตัวเองบ่อยๆตลอดเวลานะคะถ้าสนุกก็ลุยเลยแล้วมันจะดีเองนะคะเชื่อแม่แม่ผ่านมาแล้วจ้ะคำแนะนำข้อที่สองนะคะอย่ารีบเป็นหนี้ก้อนใหญ่ใช้ชีวิตให้สนุกก่อนนะคะอันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงมากนะคะเพราะว่าตัวเก๋เองเนี่ยเป็นหนี้ก้อนใหญ่ก็คือหนี้บ้านนะคะเพราะว่าเก๋ซื้อบ้านตั้งแต่เรียนจบมาไม่กี่ปีอะค่ะดีที่ตัวเองขับรถไม่เป็นนะคะก็เลยไม่มีหนี้รถมีแต่หนี้บ้านเป็นหนี้ก้อนใหญ่ๆแค่อย่างเดียวนะคะแล้วก็ตอนทำงานแรกๆเนี่ยเก๋ก็เป็นวัยรุ่นธรรมดานะคะก็ใช้จ่ายแบบไม่ค่อยคิดค่ะก็เลยเป็นหนี้บริโภคนะคะหนี้บัตรเครดิตเยอะแยะมากมายนะคะความโชคดีนะคะก็คือเก๋มีงานทำเนาะมีรายได้เข้ามาตลอดก็เลยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองลำบากไม่เคยอดอยากอะพูดง่ายๆนะคะไม่เคยที่ว่าไม่มีเงินใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่การเป็นหนี้เร็วเนี่ยมันก็ทำให้เก๋รู้สึกว่าเราเสียโอกาสในการใช้ชีวิตค่ะเพราะว่าหนี้มันคือภาระเนาะโดยเฉพาะหนี้ก้อนใหญ่หนี้บ้านซึ่งมาเป็นหนี้ระยะยาวนะคะซึ่งอย่างน้อยก็ สิบถึงยี่สิบ ปีพอเรามีหนี้เนี่ยมันก็จะจำกัดการใช้ชีวิตของเราประมาณนึงค่ะเราจะไปเสี่ยงไปโลดโผนอะไรมากเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่าต้องคำนึงถึงรายได้ที่ส่วนหนึ่งต้องเอามาจ่ายหนี้เนาะดังนั้นเนี่ยคำแนะนำนะคะก็คือในช่วงแรกของการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเก๋อยากจะขอให้ลูกนะคะใช้ชีวิตให้สนุกค่ะหาประสบการณ์ให้เต็มที่อ๋อจะเป็นด้านดีด้านไม่ดีก็ได้นะคะอันนี้เก๋ไม่ติดคือลองได้หมดขอแค่อย่าให้ใครต้องมาลำบากเดือดร้อนเพราะเราก็พอนะคะการมีบ้านมีความมั่นคงลงหลักปักฐานเนี่ยเก๋มองว่าเอาไว้ค่อยทำตอนที่เราทำงานไปแล้วสักสิบปีบวกๆเนี่ยก็ยังไม่สายนะคะเพราะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยนอกจากเราจะมีรายได้มากขึ้นแล้วจิตใจเราก็มั่นคงขึ้นด้วยนะคะแต่สำหรับใครที่ผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วเหมือนเก๋นะคะซึ่งเก๋ก็เป็นหนี้แล้วนะคะก็ขอให้แก้ไขหนี้อย่างมีสตินะคะเอ่อ mindset ที่สำคัญเลยก็คือตัวเราเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าหนี้ค่ะอย่าไปกลัวหนี้นะคะ mindset สำคัญที่เก๋อยากให้ทุกคนมีเนี่ยก็คือเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นได้แล้วก็เชื่อว่าเราจะทำได้เราจะแก้ปัญหาได้ค่ะตัวอย่างนะคะเก๋เองเนี่ยเป็นคนที่เคยมีหนี้บัตรเครดิตเป็นหลักแสนนะคะหลายแสนด้วยแต่ก็ใช้สติแหละในการจัดการได้หมดนะคะตอนนี้อย่างที่บอกว่าเก๋เหลือแต่หนี้บ้านนะคะซึ่งเก๋ก็ใช้วิธีในการ รีไฟแนนซ์ทุกๆสามปีนะคะเพื่อให้ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยมันถูกลงแล้วก็จ่ายเพิ่มในแต่ละเดือนนะคะมีโบนัสเนี่ยก็แบ่งมาโปะบ้านเนาะก็ทำให้เงินต้นเนี่ยลดลงได้เร็วจากเดิมที่เก๋ต้องผ่อนบ้านนะคะประมาณ ยี่สิบห้า ปีนะคะ ตอนนี้ก็ลดลงมาไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ที่เก๋คิดไว้ก็คืออีกไม่เกิน ห้า ปีเนี่ยเก๋ก็จะผ่อนหมดแล้วนะคะ ซึ่งเรื่องของการจัดการหนี้จัดการเงินเนี่ยก็เป็นความรู้ที่หาได้จากเพจ Lumpsum ของเรานะคะ แอบขายของนิดนึง มาถึงข้อแนะนำข้อที่สามนะคะ ก็คือจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้ค่ะ แล้วเป้าหมายเรื่องเงินเนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย ข้อนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับวัยรุ่นนะคะ แต่ก็อยากให้รู้ไว้ค่ะว่าถึงวันนึงเนี่ยพวกเธอก็จะต้องมาเรียนรู้เรื่องการจัดการอารมณ์นะคะ เพราะว่าชีวิตเนี่ยมันจะมีปัญหาน้อยใหญ่เข้ามาค่ะ ซึ่งมันแก้ได้ด้วยการจัดการอารมณ์ของตัวเองเท่านั้นคือเก๋อยากจะบอกลูกๆอยากจะบอกเด็กๆนะคะว่าถึงแม้เธอไม่รู้ไม่ฝึกตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เธอก็ต้องไปทำในวันข้างหน้าอยู่ดีนะคะ ส่วนที่บอกว่าจัดการอารมณ์ให้ได้ แล้วเป้าหมายเรื่องเงินมันจะง่ายขึ้นเยอะเนี่ยก็เพราะว่าอารมณ์มันคือบ่อเกิดของทุกข้าวของที่อยู่ในชีวิตเราค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อข้าวของโดยใช้อารมณ์ แล้วค่อยหาเหตุผลมา support มัน ไม่เชื่อทุกคนลองมองไปรอบตัวนะคะใครที่มีข้าวของกองเต็มบ้าน โดยที่บางอย่างซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะคะ แสดงว่าเราอาจจะเป็นคนที่จัดการอารมณ์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เมื่อเราเข้าใจตัวเองค่ะ เราจัดการอารมณ์ตัวเองได้เนี่ย เราก็จะรู้แท้แน่ชัดว่าความสุขที่แท้จริงของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องเหนื่อยมากมายก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักจัดการอารมณ์ เราไม่เข้าใจตัวเองนะคะ เราก็จะมีเป้าหมายแบบที่ลอกคนอื่นมานะคะ ที่เห็นได้ชัดๆเลยเนี่ยก็คือคนที่อยากมีร้อยล้าน อยากมีรถหรู มีซุปเปอร์คาร์ บ้านก็ต้องเป็นคฤหาสน์ริมน้ำ คือมันเป็นภาพที่ก๊อปปี้กันมาในโลกโซเชียลนะคะ ที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องมีแบบนี้แหละ ถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ ซึ่งเก๋ไม่ได้ตัดสินผิดถูกนะ ของอะมันมีได้อยู่แล้ว ถ้าเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆนะคะ แต่ประเด็นก็คือหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าความสุขตัวเองหน้าตาเป็นยังไง ก็เลยไปลอกเขามานะคะ ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีความสุข ไม่มีความสุขทั้งตอนทำ ไม่มีความสุขถึงแม้ว่าจะไปถึงตรงนั้นแล้วก็ตามนะคะ เพราะว่าเก๋ก็มีประสบการณ์ได้เห็นหลายๆคนนะคะ ที่ไปถึงเป้าหมายที่ต้องการแล้ว แล้วก็ไปยืนงงๆว่ามันแค่นี้หรอ แล้วไงต่ออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักตัวเองเนี่ย เราจะมีความสุขได้ทันที มีความสุขในระหว่างการลงมือทำในระหว่างทางด้วยนะคะ เราจะมีกำไรชีวิตทุกวันน่ะ โดยไม่ต้องรอให้มีโน่นมีนี่ก่อนแล้วถึงมีความสุขนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ใช่สุขจริง เพราะว่าในโลกทุนนิยมเนาะ มันก็จะมีความสุขขั้นกว่าไปเรื่อยๆค่ะ มีความรวยกว่า ขาวกว่า มีเร็วกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไปวิ่งตามเนี่ยเราก็จะเหนื่อยเองนะคะ เพื่อที่จะไปถึงแล้วก็มานั่งถามว่าตัวเองทำไปเพื่ออะไรเนาะ ข้อนี้เองนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถลองสำรวจชีวิตดูนะคะ ว่าเราสามารถจัดการอารมณ์ของตัวเองเนี่ยได้ดีแค่ไหน ยังใช้เงินเป็นยาแก้ปวดของชีวิตอยู่หรือเปล่า แบบว่าเอะอะอะไรก็ซื้อของให้รางวัลตัวเองนะคะ เหนื่อยหน่อยก็ซื้อของให้รางวัลตัวเอง อกหักก็ใช้เงินไปเที่ยวหรือว่าซื้อของปลอบใจตัวเองนะคะ ถ้าใครยังเป็นอยู่เนี่ยเก๋แนะนำนะคะว่าให้ลองนั่งนิ่งๆค่ะ คุยกับตัวเองนะคะว่าตอนนี้ เรารู้สึกยังไงนะคะ แล้วก็ความรู้สึกนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่ได้ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นนะคะ ก็ตระหนักรู้ถึงมันค่ะ แล้วก็พยายามเปลี่ยนความรู้สึกนั้นนะคะ ให้เป็นไปในด้านที่จะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น เก๋ยกตัวอย่างนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเก๋ก็เป็นคนที่ซื้อของเยอะแยะนะคะ กระเป๋ารองเท้าเนี่ยกองเต็มบ้านเลย ไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเป็นการซื้อจากอารมณ์ที่เห็นผิด คิดว่าซื้อของแล้วจะช่วยให้เราดีขึ้นได้นะคะ แต่เปล่าเลยค่ะ ตราบใดที่เรายังเห็นผิดนะคะ ชีวิตเราก็จะผิดอยู่อย่างนั้นแหละ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งที่เกิดอาการตระหนักรู้ขึ้นมานะคะ ก็มานั่งคุยกับตัวเองค่ะว่าเธอเป็นอะไรคือถ้าเธอเหนื่อยเธอก็แค่พักผ่อนนะคะ ไม่ใช่ซื้อของ ถ้าเกิดว่าเป็นทุกข์กับงานนะคะ ก็ต้องดูว่างานของเราเนี่ยมันมีคุณค่าอะไร อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เรามีเงินใช้สะดวกสบายทุกเดือนหรือเปล่า เฮ้ย เราควรจะขอบคุณงานหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นทุกข์กับมัน แล้วก็ไปช้อปปิ้ง ซื้อของรางวัล ซื้อของปลอบใจตัวเองนะคะ คือพอคิดได้แบบนี้เนี่ยชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ถึงแม้ว่าก็ยังทำงานเดิมมาตลอดนั่นแหละ แต่ว่าทัศนคติต่องานเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะ พอชีวิตมันดีขึ้น การวางแผนการเงินเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เก๋เล่าให้ฟังตั้งแต่ episode แรกๆนะคะ ว่าตัวเก๋เองจริงๆเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขง่ายๆอ่ะ มันไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ แล้วจะบอกว่าความมหัศจรรย์คืออะไรรู้ไหม คือพอเรามีความสุขกับชีวิตนะคะ เงินมันเข้ามาเองค่ะเก๋ถึงอยากจะย้ำกับลูกนะคะ อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าถ้าเป้าหมายของคุณคือความสุขเนี่ย ให้จัดการอารมณ์นะคะ แล้วก็มีความสุขทันทีเลยค่ะ เงินเนี่ยมันจะมาตามความสุขของคุณนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ต้องเชื่อเก๋นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะลองมาหลายวิธีแล้วเนาะ ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ส่วนเด็กๆค่ะ ถ้าเกิดว่ารู้แล้วรีบฝึกเนี่ย เก๋มองว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินอ้อมเนาะ เพราะว่าความสุขเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะคะ อ่ะแต่ถ้าใครอยากเดินอ้อมก็ไม่ว่ากัน อวยพรให้มาถึงเร็วๆแล้วกันนะคะ คำแนะนำข้อที่สี่ค่ะ เงินไม่เกี่ยวกับความสุขและความดี แต่ถ้ามีเงินเนี่ยเราจะขยายมันให้ใหญ่ขึ้นได้ ข้อนี้นะคะเป็น mindset สำคัญค่ะ ที่อาจจะฉุดหลายๆคนไว้ไม่ให้มีเงินนะคะ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณรังเกียจเงิน คุณแยกความสุขกับเงินออกเป็นขั้วตรงข้าม ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ เพราะว่าเงินเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความสุขนะคะ และจริงๆแล้วเนี่ยเงินซื้อความสุขได้ ถ้ามันเป็นความสุขที่ใช้เงินซื้อได้ อย่างเช่นนะคะ บางคนกินอาหารอร่อยๆแล้วมีความสุข เงินก็ซื้อได้ บางคนไปเที่ยวแล้วมีความสุข เงินก็ซื้อได้ บางคนเจ็บป่วยต้องรักษา อันนี้เงินยิ่งซื้อได้ใหญ่เลยนะคะ แต่ถ้าอะไรที่เงินมันซื้อไม่ได้ มันก็คือซื้อไม่ได้อะค่ะ อย่างเช่นเงินซื้อความสัมพันธ์ที่อบอุ่นในครอบครัวไม่ได้ อันนี้คุณก็ต้องทำเอง ต้องทำอย่างอื่น ไม่ใช่ใช้เงินซื้อแค่นั้นเองนะคะ คิดในทางกลับกันค่ะ แล้วถ้าไม่มีเงินล่ะ ไม่ต้องสืบเลย คุณทุกข์แน่นอนนะคะ เพราะว่าปัจจัยสี่ทุกอย่างต้องใช้เงินซื้อนะคะ ตื่นมาลืมตาเข้าห้องน้ำ ชักโครก ล้างหน้าแปรงฟัน เราก็ต้องใช้เงินแล้วนะคะ กินข้าวเสื้อผ้า ยารักษาโรค ต้องใช้เงินซื้อทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นเก๋ก็อยากให้ ลูกๆนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ได้ฟังนะคะ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อเงิน ต่อความสุข และต่อความดีค่ะเพราะจริงๆมันก็จะมีทัศนคติอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่แยกเงินกับความดีเป็นคนละขั้ว พวกนี้อาจจะดูละครไทยมากไปนะคะ ที่ตัวโกงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนไม่ดีเนาะ แต่ว่าจะรวย แล้วก็พระเอกเนี่ยจะเป็นคนดีแต่ว่าจนนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะมันไม่เกี่ยวข้องกันเลย เงินเนี่ยไม่มีเลวมีดีนะคะ เงินเป็นของกลางๆ เป็นเครื่องขยายนะคะ ถ้าคนนั้นเป็นคนเลว ตอนจนอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นไง เพราะว่าเขาทำเลวได้ไม่มาก แต่พอเขารวยแล้วเนี่ยก็ทำเลวได้มหาศาลเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับคนดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนดีอยู่แล้ว คุณลองรวยดูสิ คุณจะทำความดีได้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ดังนั้นอย่าติดกับดักตรงนี้ค่ะ อยากให้เด็กๆ หรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองนะคะ มีทัศนคติต่อเงินให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดเรามองเงินเป็นสิ่งไม่ดี เงินมันก็ไม่มีทางจะเข้ามาหาเรานะคะ ใครที่ขยันก็แล้ว คิดว่าตัวเองเป็นคนดีก็แล้ว แต่เวลามีเงิน เงินก็ไหลออกตลอดนะคะ ให้ลองตรวจสอบดูว่าคุณมีทัศนคติต่อเงินยังไง คุณคิดว่าคนรวยเนี่ยเป็นคนเลวหรือเปล่า ซึ่งบางอย่างจะบอกว่าเราไม่รู้ตัวนะ ว่ามันอยู่ในจิตจิตใต้สำนึกของเรา จะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราเห็นรถแพงๆ ที่คนขับแบบขับแย่มากเลย ฝ่าไฟแดงขับซิ่งหวาดเสียว ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด เราจะพูดว่าอะไร เราจะคิดว่าอะไร เก๋เคยคิดนะคะ ขับรถแพงซะเปล่า เบนซ์นี่มันไม่แถมไฟเลี้ยวมาให้หรือไง <laughs> คุณมีความคิดแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเคยมีความคิดแบบนี้นะคะก็แสดงว่าคุณมีอคติต่อเงินแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับรถเลยอ่ะ มันเกี่ยวกับคนคนนั้น ถ้าเขามีนิสัยแบบนี้ เขาจะไปขับรถอะไร รถถูกรถแพง เขาก็จะขับแบบนี้แหละนะคะ หรือเวลาที่เห็นคนอื่นรวย คุณคิดยังไง เคยคิดสงสัยไหมว่า ไอ้นี่มันต้องทำอะไรผิดกฎหมายแน่เลย มันถึงรวยเร็วนะคะ การคิดแบบนี้แหละ คือการมีอคติแล้วก็รังเกียจเงินนะคะ แล้วก็ทำให้เงินเนี่ยไม่เข้ามาหาเรา ถึงแม้จะมีวาระให้เงินได้เข้ามา มันก็จะหาทางไหลออกไปค่ะ คือมันจะไม่อยากอยู่กับเรานานๆนะคะ สุดท้ายค่ะ คำแนะนำที่ห้านะคะ อิสรภาพทางการเงินที่ทุกคนใฝ่หาเนี่ย มันคือการมีเวลาไปทำงานที่ชอบ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ไม่ใช่การหยุดทำงานนะคะ อิสรภาพทางการเงินมันไม่ใช่จำนวนเงิน มันไม่ใช่การไม่ทำงาน แล้วออกไปกินไปเที่ยวแบบวันๆไม่ต้องทำอะไรนะคะ เก๋กล้าท้าเลยนะคะว่าลูกๆหรือว่าคุณๆที่ฟังอยู่เนี่ย ให้หยุดงานไปเที่ยวเล่นเลยนะคะ อย่างเดียวเนี่ยได้ไม่เกินสามเดือนหรอก ตัวเก๋เองนะคะ จะบอกว่าสามวันเนี่ย เก๋ก็กระสับกระส่ายแล้วนะคะ เก๋เคยลาพักร้อนแบบเป็นอาทิตย์เลยนะ ก็อยากไปนั่งโง่ๆที่ไหนสักแห่งอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่เกินสามวันเก๋อยากกลับมาทำงานแล้ว เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันคือคุณค่าของชีวิตเราค่ะ ถึงจุดหนึ่งนะคะ แม้ว่าเราจะมีเงินมากมายแบบใช้ทั้งชีวิตก็ไม่หมดเนี่ย เราก็อยากจะทำงานอะไรบางอย่างอยู่ดีนะคะ คุณจะสังเกตเห็นว่าเศรษฐีทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเศรษฐีระดับโลกนะคะ เจ้าสัวธนิน เจ้าสัวเจริญ วอร์เรน บัฟเฟตต์ หรือว่าบิลเกตเอง ท่านอายุมากๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีเงินเนี่ยเหลือกินเหลือใช้ ใช้ยันลูกหลานเหลนโหลนก็ไม่หมดอะ แต่เขาก็ยังทำงานอยู่ เพราะอะไร เพราะว่างานเนี่ยมันคือคุณค่าค่ะ และคนนะคะ เมื่อเขามีความมั่งคั่งในระดับสูงสุดแล้วอะ เขาอาจจะไม่ได้คิดแค่ตัวเองละ แต่จะคิดไปถึงสังคมรอบตัวด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้า ลูกๆหรือคุณๆนะคะ คิดว่ามีเงินเยอะๆจะได้มีอิสรภาพจะได้ไม่ต้องทำงานมันไม่ใช่ค่ะ แต่มันหมายถึงว่าถ้าลูกมีเงินเยอะมากพอที่จะไม่ต้องกังวลกับเรื่องเงิน ลูกจะมีเวลา มีอิสรภาพในการเลือกทำงานที่ชอบ ที่มันเติมเต็มจิตใจ ที่มันทำให้เรามีความสุข มาถึงข้อนี้นะคะ อยากให้ย้อนกลับไปข้อแรก ถ้าลูกใช้ความสุขนำทาง ชีวิตมันก็เหมือนสำเร็จไปครึ่งนึงแล้วนะคะ คือมันไม่ต้องเดินอ้อมอะ เราไม่ต้องไปโทรทำงานที่ไม่ชอบก่อน เพื่อหาเงินมาเก็บไว้ให้มีความมั่นคง แล้วก็จะได้ไปทำสิ่งที่ชอบนะคะ สู้เราทำสิ่งที่ชอบที่มีความสุขเลย จะดีกว่าไหมนะคะ และเก๋ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการทำงานด้วยความสุขเท่านั้นค่ะ ที่จะดึงดูดเงินเข้ามาสู่ลูกได้ที่จะทำให้ลูกได้ไอเดียต่อยอดดีๆนะคะ มีความคิดปิ๊งแวบ มีโอกาส มีช่องทางดีๆเข้ามานะคะ คนที่เขาทำงานด้วยความทุกข์เนี่ย แม้จะมีโอกาสเข้ามา เขาก็จะมองไม่เห็น เหมือนดวงตามืดบอดแบบนั้นเลยนะคะ ในเทปนี้เนี่ย ถ้าจะให้เก๋สรุปสั้นๆ เป็นประโยคเดียวนะคะ เก๋ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะให้ความสุขและความสนุกเนี่ยนำทางไป แล้วเงินจะเข้ามาหาเราเองนะคะ ส่วนถ้าจะสรุป ห้า คำแนะนำที่เก๋อยากให้ลูกๆและทุกๆคนได้รู้ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ก็คือข้อแรกค่ะ อย่าทนทำงานที่เกลียดเพียงเพราะว่าเราเรียนมา จงเลือกทำงานที่มีความสุขเท่านั้น ข้อสองนะคะ อย่ารีบเป็นหนี้ก้อนใหญ่ ขอให้ใช้ชีวิตให้สนุกก่อน ข้อสามค่ะ จัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้ แล้วเป้าหมายเรื่องเงินเนี่ยจะง่ายขึ้นเยอะเลย ข้อสี่เงินไม่เกี่ยวกับความสุขและความดี แต่ถ้ามีเงินเราจะขยายมันให้ใหญ่ขึ้นได้ และสุดท้ายข้อห้า อิสรภาพทางการเงินที่ทุกคนใฝ่หา คือการมีเวลาไปทำงานที่ชอบ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ไม่ใช่การหยุดทำงาน ก็หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดแล้วก็ได้ประโยชน์จากคำแนะนำทั้งห้าข้อนี้นะคะ ที่เก๋เองเนี่ยใช้กับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามัน work นะคะ มันทำให้เก๋มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น มีเงินไหลเข้านะคะ มีโอกาสเนี่ยเข้ามารัวๆเลย ก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ ยังไม่ต้องเชื่อเก๋นะคะ แต่ถ้าคุณลองใช้มาทุกวิธีแล้ว ทำทุกอย่างแล้วชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น ก็ลองคิดแล้วก็ลองทำสิ่งที่ต่างออกไปนะคะ ฝึกคิดและทำสิ่งที่ไม่เคยทำบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลหรือมันไม่ดี เราก็แค่เลิกทำนะคะ แต่ถ้าเกิดเรายังทำแบบเดิม ชีวิตมันก็เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเดิมมันดีเนี่ยชีวิตเราน่าจะดีไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดชีวิตเรายังไม่ดีแสดงว่าที่ทำทำมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์นี้นะคะ ก็แชร์เก็บไว้ฟัง หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ให้มีโอกาสได้ฟังด้วย อย่าลืมกดไลค์เพจนะคะ แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube ของ Lumpsum เพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในทุกมิติ โดยเฉพาะมิติในด้านการเงินนะคะ แล้วพบกับ SumMoney และเก๋ๆได้ใหม่ในเทปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ